สวัสดีค่ะ ป้าบุหลันนะคะ วันนี้ป้าบุหลันจะมาทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนวันนี้ เอ่อเป็นวันเกิดของป้าด้วย ป้าจะทำช่องนะคะ ซึ่งเป็นเป็นเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เอ่อชื่อว่าช่อง แมวสวนปาล์มนะคะ แมวสวนปาล์มของป้าบุหลันค่ะนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ แมวสวนปาล์มป้าบุหลันค่ะนะคะ ดูความน่ารักของเด็กๆ วันนี้อากาศดีนะคะ ตอนเช้า ประมาณนี้ประมาณที่ป้าถ่ายคลิปก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงนั่นแหละค่ะ พวกเด็กๆก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆกินข้าวก็นอนเล่นกันตอนเช้าๆนี่ไฟยังเปิดอยู่เลยค่ะ มอมแมมหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าก็ต้องรีบเดี๋ยวก็ต้องไปเลี้ยงเหลน ที่อีกฝั่งหนึ่งประมาณเกือบเกือบสองกิโลละค่ะ จากบ้านป้านะคะ ป้าก็ทำอะไรก็ต้องรีบตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง และเอาข้าวไปให้แมวที่ปากซอย แล้วก็ไปที่บ้านที่เลี้ยงหลานอีกเดี๋ยวนะคะ วันนี้ป้าให้ดูนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนตรงกับวันเกิดป้าพอดีเลยค่ะ นะคะฝากช่องโอ้ยน่าสงสารดูหลับนอนหลับอ่ะลูก กินกันอิ่มแล้ว กินกันอิ่มแล้วเนี่ย ป้าก็ให้กินนะ เนี่ยอาหารเขาแต่นี่ป้าใส่อันเดียวเพราะว่าป้าเก็บหมดแล้วไง เพราะว่ามันมัน มันมีมดเยอะแล้วมันฉี่ใส่กัน ป้าก็เลย เนี่ยค่ะอาหารก็ ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เพราะว่ามัน อาหารมันถูกๆเนาะบางทีมันก็ไม่กินอ่ะ ก็ก็ ก็ตามอัตภาพเนาะ ตามอัตภาพค่ะ นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ เอาไหนใครมาฝากช่องหน่อยเร็ว มาฝากช่องหน่อยลูกเออฝากช่องหน่อยเร็ว นี่ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรแล้วลูกปะ คุกกี้ นี่หนูคุกกี้ค่ะ อันนี้หนูแมคโครค่ะ ฝากด้วยนะคะแมคโครโคลูกแม็กตาแม็กครับ เออตาแม็กตาแม็กครับ เออคุกกี้อะลูก ฝากช่องนะลูกนะ นะลูกนะ ฝากช่องนะพวกพี่ป้านะอานะลูกนะ ฝากช่องด้วยค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เฉพาะข้างในนะคะ เฉพาะข้างในค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูข้างนอก มีอีกชุดหนึ่งข้างนอกค่ะ อันนี้แมวที่ว่าเขา เอามาเอามาทิ้งอะค่ะ แมวแมวจรพูดง่ายๆ ก็เอามาทิ้ง นี่บริเวณที่บ้านป้านะ นี่ชุด นี่ชุดข้างนอกค่ะ นี่ชุดข้างนอก อันนี้กินข้าวด้วย เพราะว่าอาหารมันไม่พอ ป้าก็เลยต้องเลี้ยง <laughs> ให้กินข้าวด้วย นี่ตัวเล็ก อันนี้ก็อยู่ปากซอย ไม่รู้แม่ไปไหน เขาจะเอาไปทิ้งป้าก็ ที่จริงมันห้าห้าสี่ห้าตัวก็ก็เสียหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่ตัวเดียว เพราะเขาเพิ่งเกิดได้สิบวันเองเนี่ยชุดนี้ นี่เล่นกัน นี่ นู่น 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 นั่งกัน นั่นนั่นนี่ไมโล ไมโล ไมโล โล ไมโล โลโล โลครับ โลครับ โลฝากช่องด้วยลูก ฝากช่องนะลูกนะ หนูจะได้มีอาหารดีๆ เผื่อได้มีอาหารดีๆ เออท่านผู้ใหญ่ใจบุญ ส่งมาบ้างนะลูกนะ เออ มา มากันเต็มแล้วเห็นไหมนี่ นี่ดำๆไม่มีใครเอา ขอพามาทิ้ง ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก นี่ซูซานค่ะ สวัสดีค่ะ